สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกล้องไร้สาย DIY นะคะ ตัวหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในอุปกรณ์จะมีคู่มือการใช้งานไว้ให้หนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็สายชาร์จแบตหนึ่งเส้นค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถเอาไปตั้งตามในสถานที่ต่างๆได้ค่ะ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ลูกค้าต้องการนะคะ เช่น เรามีตัวกล่องทิชชู่อยู่แล้ว หรือเป็นกล่องภาชนะต่างๆที่เราต้องการนำกล้องไปซ่อนไว้นะคะ เราก็แค่สามารถเอาตัวนี้ค่ะ ไปใส่ไว้ตามสิ่งของต่างๆที่เราต้องการได้นะคะ ใช้งานง่ายมากค่ะ ก็จะแค่ประกอบตรงนี้นะคะนี่นะคะ ตัวเลนส์กล้องก็คือจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ไฟการทำงานก็จะขึ้นมาเป็นไฟสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ปุ่มเปิดปิดค่ะ เรามาดูฟังก์ชันของรุ่นนี้กันนะคะ รุ่นนี้ความละเอียดวิดีโอจะเป็น Full HD นะคะ ถ่ายได้ในที่แสงน้อยค่ะ สามารถปรับแต่งเข้ากับหมวกกระเป๋าตุ๊กตาหรือสิ่งของอื่นๆได้นะคะ สามารถดูและบันทึกภาพวิดีโอผ่านมือถือได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ แบตเตอรี่นานสูงสุดถึง สาม ชั่วโมงค่ะ รองรับได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้าน ห้องทำงาน ออฟฟิศนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยและสามารถเอาไปดัดแปลงเองได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at siamdropship dot com ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ